หวานตื่นเต้นมากมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
มันดีมากค่ะ รสชาติสะอาดอะไรอย่างนี้ดีกว่า
พี่เพนนีคะถ้าพูดถึงร้านอาหารจีนในฮ่องกงที่ถือว่าเป็นอาหารจีนที่มีเอกลักษณ์หาทานได้ยากเอาเป็นว่าหวานไม่น่าจะเคยทานที่ไหนมาก่อนมีไหมคะ
ค่ะ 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 อาหารจีนเนี่ยตอนนี้เหล่า foodie นะคะกำลังจับตามองอาหารจีนสไตล์หนึ่ง
อือฮึ
เรียกว่าอาหารจีนนิงโบสไตล์นะคะ
อืม นิงโบสไตล์
ใช่ มันเป็นเมืองอยู่ทางใต้ของเซี่ยงไฮ้นะคะ
อ่า
เขาก็จะติดทะเลมีอาหารทะเลมากมายค่ะ
ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปชิมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่ฮ่องกงมีที่เดียวนะคะ Yung Fu ได้มิชลินด้วยค่ะ นี่ก็เป็นเหมือน appetizer ของเขานะคะ ที่เขาจัดเตรียมไว้
อืม จานนี้เป็นนี่ป่ะคะ
เป็นผักดอง เป็นกะหล่ำแต่เป็นช่วงก้านของกะหล่ำดองปกติเราไม่ค่อยเห็นนะคะกะหล่ำดองเสิร์ฟในร้านอาหารจีนนะคะ จะมีแต่ร้านฝรั่งและร้านฝรั่งจะใช้ตรงหัวเนาะอันนี้ใช้แต่ก้านนะ ก้านกะหล่ำดอง อร่อยเนาะ
อืมเขาดองดีมากเลยอะค่ะ
กองดีแล้วก็เผ็ดๆนิดนึง
อืม
มันจะไม่เลี่ยนนะคะ กินแล้วสนุก มีเค็มๆเผ็ด
แล้ว ก็ไม่เหมือน พวกผักดองที่มันรู้สึกสารเคมีมากๆ
ๆใช่ใช่ใช่ไม่เหมือนผักดองกระป๋อง
อือฮึ ใช่ค่ะ ดีค่ะชอบ
กรุบๆด้วยเนาะ
อือฮึ Mud crab with
มัดแครบอันนี้เป็นปูสด
feeling เหมือนปูไข่ดองเมืองไทยเลย
ปูหอยดองบ้านเรานะคะ อันนี้ก็เป็นสไตล์จีนนะคะ
ค่ะ
เป็นปูแล้วก็มีขิงสับน่ากินเนาะแบบ
ตัวนี้น่าทานมากเลยอะ
น่าทานมาก ดูดิไข่แบบแดง
ค่ะ ใช่
แดงแดงแช่มาเย็นๆนะคะ อารมณ์กินซูชิอะ
อืม
เนาะ
ทำไมรสชาติเหมือนหอยเม่นเนาะ
เออใช่ไหม
ทำไมรสชาติเหมือนอูนิ
อูนิเปล่าวะแต่มันควรจะเป็นไข่ปูนะ
น้องว่ามันคือไข่ปูแต่ว่าเพราะว่า texture มันไม่เหมือน รสชาติมันเหมือนใช่ใช่รสชาติมันเหมือน
ไข่ปูไข่ปู
อูนิแต่มันคือไข่ปู
มันไม่เหม็นแม้อะไรเลยนะคะ มันดีมากค่ะ รสชาติสะอาดอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อ่าใช่
กินแล้วรู้สึกสดชื่น
ค่ะ
เพราะว่ามันสด มันก็เลยแบบ
อืม
สะอาดอะกินแล้วรสมันสะอาดมาก ไม่มีอะไรติดนวลอยู่ในปาก
เราละลายเข้าไปเลยพอทานเข้าไปเนาะ ค่ะอันนี้ presentation สวยงามมาก
กับ ใช่
ค่ะ
อันนี้เป็นหลาย ๆ อย่างรวมกันนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นมีแคนาเปหลาย ๆ อย่างนะคะ เป็นกระทงนะคะ ข้างในก็จะเป็นเมล็ดสน pine nuts ใช่
Pine seeds
Pine seed นี่เป็นถั่วที่แพงมากๆนะคะ ใครที่ทำขนมจะรู้ดีนะคะ ใส่มาเยอะอย่างนี้
อืม
แพงแน่นอนนะคะ Pine seed แล้วเขาก็มีเป็นสาหร่ายแห้ง
<chuckles>
แล้วก็มีกุ้งแห้งอยู่ข้างในนะคะ
อืม
ทานแบบกรุบกรุบกรอบกรอบกุ้งแห้งอ่ะมันแบบ สร้างมิติ
อือหือ
ให้กับทาร์ตว่ามันไม่ใช่แค่ถั่ว มันจะมีกลิ่นกุ้งแห้ง
อืม
แล้วมีสาหร่าย มันกลมกล่อมอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกิน snack จากถุงเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะ อืม
รู้สึกเหมือนเป็นเด็กอีกครั้ง <chuckles> กิน
อืม
snack
อืม
Steamed pomegranate shaped bun
อืม
stuffed with black truffle โอ้
มี black truffle นะคะ
อือหือ
เดี๋ยวเราลองกินดูเลยนะคะ ได้กลิ่นทรัฟเฟิลไหมคะ
ได้กลิ่นทรัฟเฟิลค่ะ
อืม คล้ายๆกุ้ยช่ายเนาะ
เหมือนมากเลยค่ะแต่เป็นกุ้ยช่ายแบบมีทรัฟเฟิล
เนาะ
อืม
เป็นกุ้ยช่ายแบบ refine นะคะ คือแป้งบางมาก
แป้งบางมาก
แป้งบางมาก แล้วก็มีกรุบกรุบ
อืม
ไข่กุ้งเนาะ
เหมือนไข่กุ้งมันให้ความเค็มที่ตัดกันกับรสข้างใน
กรุบกรุบแล้วก็มีกลิ่นทรัฟเฟิลอันนี้ไม่อยู่ในเมนูนะคะอยู่ๆเขาส่งมาให้
อือหือ
น่าจะเป็นแบบว่ากรุบกรอบเคี้ยวกันเล่นๆ
ค่ะ ของแครง
เหมือนไอ้เนี่ยของไทยอ่ะ กรอบเค็มอะไรอย่างงี้ป่ะแต่มันไม่มีอะไรเคลือบๆอะค่ะ
อืม อืม แล้วข้างนอกนี่คืออะไรอะคะ
ดูแล้วเหมือนปาท่องโก๋กรอบ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนปาท่องโก๋กรอบเฮ้ยแต่อร่อยดีนะ อันนี้เหมือนปาท่องโก๋กรอบ
ปาท่องโก๋กรอบเบรกแตก เมนูนี้นะคะมีชื่อว่า Yellow Croaker in Sour Broth ซึ่งเป็นปลาของทางญี่ปุ่น
ก็เป็นปลาที่เขานิยมใช้ในนิงโบ cuisine นะคะ
อืม ก็อร่อยดี แต่ก็ เหมือนมันจะมีความ รู้สึกเหมือนมันมี พูดยังไงดีพี่เพน
มันเป็นแกงจีนที่กินแล้วมันไม่เหมือนแกงจีนเนาะ
ใช่ รสชาติก็ แปลกดีค่ะ อู้จานนี้เป็นอะไรคะพี่เชฟเพนนี
ค่ะ จานนี้นะคะเป็นเอ็นปลาสเตอร์เจียนนะคะ ทอดแล้วก็มีเป็นพริกบดอยู่ข้างบน นี่นะคะมันจะใสๆหมดเลยอะเอ็นปลาเนาะ
อืม
เอ็นปลาสเตอร์เจียน เหมือนกินพวกแป้งโมจิอะ
อืม
มันยุ่นยุ่น มันยุ่นยุ่น
อือหือ
แล้วก็ ไอ้ที่ชุบแป้งอันเนี้ยมันกรอบและเบามาก
ค่ะ
เข้าปากแล้วมันละลายเลยอะ
อร่อยไหมคะอร่อยกว่าที่คิด
น่าสนใจมาก เพราะว่าปกติแล้ว ปลาสเตอร์เจียนเนี่ยคือ ก็เป็นที่รู้กันนะคะ เขาใช้ไข่ปลาไปเป็นไข่ปลาคาเวียร์
อือหือ
แล้วส่วนเนื้อมันจะราคาไม่ค่อยสูง เพราะว่ามันก็เอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยอร่อย แต่อันนี้มันไม่ได้ใช้ปลาไปไม่ได้ใช้เนื้อปลาเขาใช้เอ็นปลา
อือหือ ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่เพนี กินเนื้อเอ็นปลาสเตอร์เจียนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
นับว่าเขาทำได้ดีมาก
ถามว่าทำได้ดีค่ะอร่อย
ดีมากๆ
นี่ค่ะ เมนูนี้คือเมนูที่หวานตื่นเต้นมากมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามันเป็น Home Style Dry Sea Cucumber ซึ่ง Dry Sea Cucumber ก็คือ
ปลิงนั่นเองนะคะปลิงทะเลค่ะ
เหมือนเส้งจีจิ๋วเลยอะเหมือนปะเหมือนเส้งจีจิ๋ว
มา แต่ว่าถึงเราไม่เห็นนะแต่เวลาซดน้ำซุปเนี่ย
กลิ่นนะคะ
กลิ่นและรสมาเลยค่ะ
ไม่เคยกินปลิงทะเลอะค่ะเป็นกลิ่นที่
นี่แหละค่ะรส มันเป็นกลิ่นเฉพาะมากๆอธิบายหน่อยสิคะกินแล้วเป็นยังไงคะ
ครั้งแรก ไม่แย่อย่างที่คิด
อืม
โอเคนะคะเหมือนเครื่องใน
อืม อืม
texture เหมือนเครื่องในเหมือน
อืม
ค่ะ
เด้งๆหน่อยไหมคะ
เด้งๆใช่ค่ะ
เด้งๆนะคะ
แต่ขอชิมน้ำซุปก่อน
น้ำซุปนี่กลิ่นปลิงมาเลยค่ะ
อืม
แต่เป็นน้ำซุปที่อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยคือ
แต่รสชาติแปลกดีอืม
รสชาติแบบเหมือนพวกน้ำซุปกระดูกปลาอะไรอย่างเงี้ยรสชาติมันแบบ
อืม
ถึงอะรสถึงอะ น้ำซุปดีมากหวาน หวานอร่อยน้ำซุปหวานอร่อยดีมาก
ว้าวปลาจาระเม็ดอันนี้เป็นปลาที่หวานชอบมากเลยพี่เพนนีคือมีความทรงจำที่ดีแต่เด็ก
อืม อืม
ทุกแบบเสาร์อาทิตย์คุณพ่อจะชอบทำจาระเม็ดนึ่งให้กิน
อืม
ใช่ก็เลยจะเฝ้ารอทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะคะแต่นี่คือจาระเม็ดขาวถือว่าตัวใหญ่มากเลยป่ะคะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
อืม นี่แบบใหญ่กว่ามือหวานอีกอะ
ผักอันนี้นะคะก็เป็นต้นหอม
นี่คืออะไรคะ อ่า
ต้นหอมแต่เขาใช้แต่ส่วนเขียวๆเนาะ
ค่ะ
ส่วนเขียวๆแล้วเขาก็มามัดเป็นปมแล้วก็ไปลวก
อืม
เดี๋ยวเราลองดูนะคะ
ได้ ถือว่าเป็นปลาที่หาทานยากไหมคะ
ก็หาทานไม่ยากแต่อันที่น่าสนใจคือเขาเอามาทำอะไรเนี่ยน่าสนใจกว่า
อืม อืม
เพราะแต่ละจานที่ทานมาก็รู้สึกว่า หากินที่ไหนไม่ได้
อืมโอเค อืม
น้ำราดนี่มันเหมือนใส่อะไรไม่รู้เนาะ
ค่ะ อร่อยอะค่ะ ปลาสดมาก อืม
ปลาสดปลาสด
ปลาสดมาก
ปลาสด
อร่อยมากเลยค่ะ
ดูแล
อะไรคะ
น่าจะใส่พวกน้ำส้มแบบ cherry vinegar อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยนวล
อืม
ๆมันจะมีติดเปรี้ยวนิดนึง
นิดนึงใช่ค่ะ
แต่มันจะนวลๆ แอบนึกถึงอะไรอะน้ำซอสของอาหารฝรั่งอะค่ะเวลาไปกินพวกร้านมิชลินอะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ
อือหือ
butter sauce อะยัง
อืม
ไม่กล้านึกนะว่าเขาใส่เนยหรือว่าแต่มันลักษณะนั้นเลยเหมือนแบบเหมือนเป็น butter sauce แล้วมี vinegar นิดนึงเพราะมันจะนวลๆเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้อร่อยนะคะได้ชิมยัง
นวลๆ แล้วมันหอมๆด้วยอะ มันหอมอะ
เป็นไงคะ
ปกติเป็นคนเกลียดต้นหอมมาก
อืม
แต่พอลวกแล้วกินกับอันเนี้ย
อร่อย
มาโอเคเลย
มันไม่เหม็นด้วยค่ะ
ใช่ไม่เหม็น
มีหน้าตักให้พี่เพนนีไปพี่เพนนี
เงียบไปหนึ่งวิ
<laughs> อยู่หายใจไปแป๊บนึงหวานก็อุ๊ย
เหมือนกินผักบุ้งนะคะโอเคเลย
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
บัวลอยงาดำนะคะก็เป็นน้ำร้อนธรรมดานะคะไม่ใช่น้ำขิง
อือหือ
นี้แล้วก็พอกินกับ
อือหือ น้ำเปล่าก็โอเค
น้ำ น้ำอุ่นๆ
อือหือ ปิดท้ายวันนี้ค่ะพี่เพนีอันนี้คือน้ำอะไรคะ
น้ำพุทราค่ะ
น้ำพุทรา
ปกติก็คนจีนชอบเอาไปต้มเป็นยาเนาะ
อืม
นี่เขาก็เอามาต้มแล้วก็อันนี้เป็นเสิร์ฟอุ่น อุ่นว่า
เหมือนอุณหภูมิห้องป่ะคะ
อุณหภูมิห้องมันไม่ร้อนมันไม่เย็น
แต่กลิ่นมันเหมือนมะตูมเนาะหวานอาจจะหรือเปล่ามันเหมือนหวานหวานป่ะคะ
มันหวานแต่ว่าเพนนีว่าเหมือนเขาใส่น้ำผึ้ง
อ๋อ มันหวานมาก
มันใส่น้ำผึ้งแต่น้ำพุทรามันต้องหวานอยู่แล้วนะคะเพราะปกติพุทรามันจะหวาน
อืม อ๋อโอเค
แล้วก็น่าจะใส่น้ำผึ้งน่าจะมีมะนาวด้วยนิดนึง
อือหือ
นะคะอันนี้อาจจะเป็นสไตล์อาหารเป็นยานะคะ
อืม
กินแล้วสุขภาพดีเหมือนกับนี่นะคะผลไม้ทีแรกนึกว่าร้านญี่ปุ่นนะคะแต่อันนี้ก็มีแตงแล้วก็มีอ้อยนะคะไม่เคยไปร้านอาหารจีนแล้วมีอ้อย
แล้วเสิร์ฟคู่กัน อืม หวานเจี๊ยบเลยค่ะ <laughs> แต่ดีนะ เนื้อเมลอนแบบ เขาเรียกว่าอะไรหวานแล้วก็แข็งกำลังดีไม่แบบเละๆใช่ค่ะ
หวาน หวานฉ่ำ มีความกรอบด้วยนิดนึง
เชฟคะค่าเสียหายวันนี้ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ค่าเสียหายวันนี้นะคะคนหนึ่งก็ตกคนละประมาณ
อือหือ
7,000 บาทค่ะ
โอ้ว้าว
ก็
ถือว่าเป็นไงคะ
พรีเมียมนิดนึงนะคะ
พรีเมียม
แต่อาหารหนิงโปเนี่ยก็หาทานได้ยากนะคะแล้วถ้ามาฮ่องกงก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะคะ
อืม ค่ะ
Yung Fu ค่ะฮ่องกงยังมีของอร่อยอีกเยอะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามเชฟเพนนีนะคะ
ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ